ไอ้คนโกหก ไอ้หลอกลวงแกทำแบบนี้ทำไม
ฉันไม่เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรลูกา
แกจะไม่เข้าใจได้ยังไง แก แก แกฆ่าพ่อฉัน
โอ้ เธอคงจะแค้นเรื่องนั้นมากสินะ
แกยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ อันวอลลอเรนซ์ แก แกฆ่าพ่อฉัน แกทำทำไม แกทำเพื่ออะไร
ต่อให้ผมพูดไป คุณก็ไม่ฟังผมอยู่ดีนี่ ถ้าเรามาคุยกันดีๆ เราคงไม่มาอยู่ที่นี่ ในคฤหาสน์แห่งนี้หรอก
นี่แกจะบอกว่าเป็นความผิดของฉันเหรอ ที่แกมาอยู่นี่ ฉันมาอยู่นี่ ก็เพราะว่าฉันเหรอ
ฉันก็ยังไม่ได้บอกนี่ว่าเป็นความผิดของเธอ ลูก้าบัต
แกไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกชื่อนามสกุลของฉัน แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกนามสกุลพ่อฉัน
ฉันกับพ่อเธอเป็นเพื่อนกันมาก่อน ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์
ก็ไม่ใช่เพราะแกฆ่าเขาเหรอ
ฉันเคยบอกเธอไปแล้วลูก้าว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วทำไมแกถึงไม่ช่วยเขา ทำไม ทำไมแกปล่อยให้เขาตาย และยังเอาผลงานของเขามาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์อีก ทำไมล่ะ
เพราะนั่นคือสิ่งสิ่งสุดท้ายที่พ่อเธอต้องการต่างหาก ลูก้าไม่เป็นไรลูก้าฉันอยู่ตรงนี้นะ
ไอ้บ้าไอ้อาจารย์แห่งซวย
เธอจะว่าฉันยังไงก็ได้แต่ฉันจะอยู่ปลอบเธอตรงนี้นะโอเคไหม
อย่ามาทำเป็นห่วงอย่ามาทำเป็นคนอบอุ่นหน่อยเลย ฉัน ฉัน ฉันไม่ให้อภัยได้นะ อันว่า
เธอจะไม่ให้อภัยฉันก็ได้ไม่เป็นไรฉันรู้ฉันขอโทษนะที่ฉันช่วยพ่อของเธอไม่ได้ขอโทษจริงๆลูกา
แล้วสรุปนะ พ่อของผมตายเพราะเขาต้องการสร้างสิ่งประดิษฐ์นั่นจริงๆใช่ไหม
ฉันไม่สามารถพูดได้ลูกามันแล้วแต่เธอเชื่อฉันให้สิทธิ์เธอเต็มที่เธอจะเชื่อสิ่งที่ตาเห็นหรือเธอจะเชื่อฉันแล้วแต่เธอเลือกลูกาฉันให้เธอทั้งหมด
ไอ้อาจารย์ว่าแบบนี้ผมก็เขินเป็นนะ
<laughs> ยังน่ารักเหมือนเคยเลยนะ มาสิ ฉันรอกอดเธออยู่นะ ลูก้า
อืม ขอกอดแบบนี้สักพักนะ
ได้เต็มที่ลูก้า เต็มที่ที่เธอต้องการเลย ฉันอยู่ตรงนี้นะ
นี่ อาจารย์โรเลนซ์
หืมว่าไงคุณบัต
อืม
<laughs> ไอ้เจ้าหนูทอย
หรืออยากได้มากกว่านี้ล่ะ
ไว้หลังจากเธอดีขึ้นแล้วกันลูก้า รักเธอนะ
อืม รักอาจารย์เหมือนกัน
บึ้มคอระเบิด ปรับอารมณ์กันไม่แทบไม่ทันกันเลยทีเดียว ตกใจละสิ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูงานพากย์ของเรา นี่เป็นโปรเจกต์แรกที่พากย์น้องอันวา น้อง น้อง น้องเหรอ พากย์พี่อันวากับน้องลูก้านะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ใครคิดเรื่องอื่นได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย